สวัสดีค่ะบัดน,นี้วันที่24ทับเทับปเป็นการสวดครั้งที่85านะคะของข้าพเจ้านายจิรายุบุญสินข้าพเจ้าขอถวายเสียงสวดสารทยายพาพระสูตรพระปริยร่มน์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจรารยบูชาแด่รุบาทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอด่อเนี่ยขลระเป็นชนะในบทสวดอย่างตงน้นนได้เถิดสาธุเจ้าแจ็กจิรายุทธ์สูแป้นหนึ่งค่ะแปดส7บ68เริ่มเลยนะคะบทที่1 บทที่หนึ่งนะครับบจชาพระรัตนตรัยนะครับอาหังสัมมาสัมพุทโธพระขวาพุทธทางพระควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตตธรรมโมธรรมังนรมัสามิสุปฏิปันโนพระโตษาวสังโฆสังครังนัมามิค่ะสองบทบูชาพระภัยลีพินาศนะคะอาหังสัมมาสัมพุทโธสุจีอังปานิมพุโตคุณิหิตธรรมาโนธานิปรมิหิจัติสติยาวะชีวังอาหางพุทธทางธรรมังสังคังสรงคัโตปูเชมิรัตตะนะตะยังธรรมัจารมิโสทินา สามบทสวดชุมนุมเทวดาค่ะสามันตาจักกาวาเวสุอัตตาขันสันตุเทวตาสัตถมังมุนิชัสสะสุนันตุสขามโมกถังสากเคกาเมจะรุเปคิริสิคารัตเถรสันตาริเควิมาเนทีเปรัเถจัทามีจะคาเมตารุนะขหานิเคหะุชุมิเหเตภูมมาจายันตุเทวาชารัตระวิสเมยะขะขันธพานาคาตีตาธันตาสติเกยังมุนิวัจจะนังสาธโวเมสุนันตุธามะสวราการโรอิยมพันตาธามะสวราการโรอิยมพันตาธามะสวราการโรอิยมพันตา สีบส่บทสวดบูพะพาคณามการนาโมตัสสะเพระว่โตอัฏฐโตสัมมาสมุสะนาโมตัสสะเพระว่โตอัฏฐโตสัมมาสมุสะนาโมตัสสะเพระว่โตอัฏฐโตสัมมาสมุสะห้าบทสวดไตยสนาคมนาปาทะพุทธังสนาคาฉามิธัมมังสนาคาสามิสังฆังสนาคาสามิทุติยามปีพุทธังสนาคาฉามิทุติยามปีธัมมังสนาคาสามิทุติยามปีสังฆังสนาคาฉามิตาตุยามปีพุทธังสนาคาฉามิ ตาเตียมปีทำมังสรสามีตาเตียมปีสังคังสารสามีหกบทสวดสัจกิริยาคาถานัตทีเมสนงอัญังพุทโทเมสังวรังเอเตนะสจาวชนะโสทีเมหตุสัพพตรานัตทีเมสนาอัญญ์ทมโมเมสังวรังเอเตนะสจาวชนะโสทีเมหตุสัพพตรานัตทีเมสนงอัญังสังโคเมสังวรังเอเตนะสจาวชนะโสทีเมหตุสัพพตรา เจดบทสวดติรัตนะปะนามคาัฏฐผู้ทางนัเมรัตนผู้ตะสารีรจิตตังทำมังนัเมรัตนผู้ตะวิสุทธิสารังสั่งฆังนัเมรัตนผู้ตะสุสีรัติตาิเอตังนัเมติรัตนังรัตนโยหังสัมมาสัมโมสาริตตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยยยุตตะคุณะโยขะวะสปะวันตังอัสุงิตายมหิปีตาเถวายะถาติทันเตเอกลางวินา ตัทิตะเรสสามะสัมภเวนะโรเกกะทจิตตจิเรนจาระตุปุตังคัมพีระยานาวิสยาติทุดสัตถังวินยุหิปันธิตะชะเนหิวิชัญญารูปังโรกามหิเกหิจิกะทจุปาระพานิยังเกสันจิสุตาทุวิธิตังคุณกายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะ สุวิสสุตามปิสามมุปัสสตังม,มานาสิสุทธาปสาทถานังบุญยันธิกานะมะสามุตตมะบุญนะภูหมังทุกขาปามุจจะนะมุขะสรังขะตานางปูชาระเหสุปรมังอภิปูชนเนยยังนิพานะสัชิกิริยายุป,ปะนิสัยยตถังสัมมากิเรสะมะโสทะนาสิทธิยาจะ สาธุหิอัถุไออัตถากุสะเรหุปาเสวนียังปาเนหิจาปิสนังขามานียังเมวตาสมาหิตังติรัะตะนังสนังขตัมหะ รันติมที่วังคณะเนสุนสมัสสัมนาปูเชมาจปาปิสตังสุป,ปัสสันนจิตราตถานุปาริจาริยาสถานาจะบุญเยนตตัถะสุกเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัาาสะจะสาปิสุวัตถิโหตุโยเจธาธรรมวินยัยมหิประมาณะภูตโตรกุตตาราพิาาสัมาโยนิยโตสุโภถังตัดโสปานิสัยาจะยายะอยัมปิโหตุวัตถุตเยปาริจิตโตสุปัสสะทกาโด แปดนะมะการสิทธิคาถาโยตัคุมาโมหมาราปะทังโถสามังวะพุทโธสุขโตว,วิมุตโตมารสะปะสานิโมโตจะยันโตปะเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพทงงุทธังวรตังเสยสารนะมามิโรกัสสะนาถจาวินายะกันจะตังเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพังตัระยะจาวินาสามเมนตุธรรมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัศเสสิโรกัสสะวิสุทธิมังขังนิยานนิโกธรรมะทรัสะถารี าตาวะโหสันติการสุจีนโนธรรมวัดรังเสียสารมามิโมหะปะทารักอุปสันตธาหังตันเตชะสาเตชสิทธิหนตุสัพพันตะระยะจวินาสมเมนตุสัตธรรมเสนาสุขตานุโคโยโรกาสะปปุปากีเรสะเชตาสันโตสยังสันตินิโกชโยจะ สวากขาตตะรำมังคุพิตังกาโรติสังขาวันตังเสยสานะมามีพุทธานุพุทธังสามารถสี่ระทิตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสภันตักาะยะจวินาสเมนตุก้าบทส่วนนโมกาลคาถานโมฐันโตสัมมาสัมพุทธาเมฮีสโนนโมอุตตมะธรรมะสสวากขาตเตเสวะเตนิถะนโมมหาสังสาปิวิสุทธิสี่ระทิตติโนนโมโอมาตยารัสสาราตันมัตยสังสาทุกังนโมโอมากาติตัสสตัสสาวัตุตยสปินโมกาะปะภาวินฐาันตุอุปทวานโมกาลนุภาวนาสวัตถิโหตุสัพพะทานโ โมการาสเตเชนะาวิธีไม่หิวนิเตชวา สิบบทมหสมัยสูตรเอโอเมสุตาเอกสัมยาภะควาสักเกสุวิหาติกาเปรสสมิงมหาวันิี้มาตาพี่คุสังเคนะสัตถิงปัญจมัติหิพิคุสัตตหิตสพเหว่อนันตหิทัสเตหิตจารกาทัตุหิเทวตายยุยนะสันิปติตาหนติภพควันตังทัศนญาพิ่คุสังกัจะอานโหตจตุนังสุเทวสกายเยลังเทวนัเอทราโหติเอยงโขพควาสักเกสุวิหารติกาเปรสสมิงมหาวันิมาตาพิคุสังเคนะสัตถิงปัญจมัติเหติี่ครูสัตย์เตหิตส เยนะพระคอเตนุก็สังแกมิยามะอุปสั่งแกมิโตะพ่อตัวสันติเกปันเจคคาถาภาษาเยมาติอันโหตตาเทวตาเสยยธาปีนะม้าเพื่อปุริโสสามัญชิตังวะพาหังภาษาระยะภาษาดิตังวาพาหังสัมมิเชวะเอวะเมวะสุทาวะเสสุเทวสุอันตริจิตาพ่อตัวโบรตโตปาตัวถังสุอันโหตตาเทวตาพ่อตังอภิวัติตวะเอกะมันตังอัถังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพ่อตัวสันติเกอีมังคาถังอภาสีมหาสัมโยปัสสมิงเทวกายาสมาคาตาอาคาตัมหะอีมังธรรมะสัััมนทกีตตาาเวะอรสง ตันตระพิขวสมารถหังสุดจิตตังอนโ,นโนอุชุม,มากังสุสารธิวะเนตานิคาหิตรวาอิทธิรานิรักขันติปันธิตาติ ขีรังเชตวาป่าดิขังอินทขีรังโอหัจมาเม่าเตจารันติสุทาวมลาจกุมาตาสุตาสุสุนะคะติอโหมเอปราเทวตาพระตัวสันนิยีมังคาถังอาาสิเยเกสิพุธทงสนางคาตาเสนะเตหมิสันติอปยาุปหยามาุสังเีหังเทวกายังปาริปุริสันติติอโหพรข้อพิวอมันเตสิเยภุยาพิเวทัสสุโลกกาถาสุเทวตาสันนิปติตาหุนติทถาาตนสสันนยพิคสังกันจะเยปีเตพิวอเหสุงอติตามพัฒนาอันตัวสัมมาสุทา ทานอาณาโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีติพัควันตานังเอตตะปรามายวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยทัปปิมมยหังเอตตะิอาจิกิยสามิพิฆเวเทวกยานังนามานิกิตายุสสามิพิฆเวเทวกยานังนามานิกิตายุสสามิพิฆเวเทวกยานามานิเทสีสามิพิฆเวเทวกยานามานิตังสุรทธาสาวทุกังมานัสิกาโรธพาศิสามิเตเอวัมพันติกโต ปันจโสภควะเอทาโอจะสิโรกะมนุกษามิยะธาภูมาสยะสิตายเยสิตาคิริคขภะรังปะถิตาสมัยตาปูถุสิหวสักลีนาโลมหังสาวพิสพุโนโอทาตมหังสาสุทาวิปัสสนาวนาวิดาพิโยปัสสเตยตะวะวะในกาปปรุทเวเตตโตอมันตุตตาสาวเกสะเสนเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชนะหะพิโคลเตจะอัตตปะมะกรุงสุตภาวะพุทธสาวนางเตสามปตุระหุยานาอมนุสยานังรัตนอาเปเกสตังมัทขุงสหัะอาทะสตาริงสตังอเกสานสาวนางอมนุสยานังมัทสงอาเปเกนางตังมัทขุงที่สาสภาพุทธอาหุตังจะสภังอภัยยะวะพุกวะวัคคิตาวนจักขุมมาตาโตอมตยิสตาสาวเกสานีนะเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนะหะพิโคลเยวหังกิตยิสสามิคิราหิอนุบุพัโส สัตตะสหสาวะขาภูมากาเปรรถทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนั้นโตยะสัตสีโลมธามนาอภิกรรมุงที่คุณสังสมิตริงวะหนังชัดสหสาเหมว่ตายะขาณ์นั้นรถารอิทิมันโตชุติมันโตวันนั้นโตยะสัตสีโลมธามนาอภิกรรมุงที่คุณสังสมิตริงวะหนังโมธามอะไร สาตาคีราติสหสายะขันะตอนี้เรอิทธิมันตชุติมันโตนะตยะสินมทามนาภิกมงพิูรสมิติงว่าอิจเตสระสาหสายะขันะตอนี้เรอิธมันโตชุติมันตวนะวันยะสินมทมนาพิกมงพิูรสมิติงว่นังเวสามิตาปจัสตายะขันนะตอนี้เรอิทธิมันตชุติมันตวันะวยสิโนมทามนาิกรมงพิูราสมิติงว่านังกุมพิโราชาคิโกเวปุรสันิเวสังพโยนางสาตาสาหัสายะหานังปยุรุปสติกุมพิโรลสาทะขิโกโส ติตสับพาฮาวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนั้นโตยะสิโนโมุทามนาอภิกรรมงพิคุณังสมิติงวะนังทักขีนัจ่าที่สั่งราชาวิลุกกระโขตาปสษาติโกพันธนาอธิปติมหาราชายยะสิโสปวดตาปิดตสัาฮาวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนั้นโตยะสิโนโมุทามนาอภิกรรมงพิคุณังสมิติงวะนังปัญชิมันจ่าที่สั่งราชาวิรุกกระโขภาษาตินะครัอธิปติมหาราชายยะสิโสปวดตาปิดตสัาฮาวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนั้ ภาาตยขนาธทิปติมหาราชยศัสสิโสปุดตาปิดตาสภะวอินทนามามหาภราอิทิมโตชุติมโตวันตยยัสสยลมธมนาอภิกรรมุพิุณมิติงว่นังปริมาที่สังทัตตละทักินะวิลเขากปชิวนเรปะขกูเลาอุตรสังจตโรเตมหาราสสัมันตาตตโรทิสาทันทานมนาสงสุว่เนกาปิรวะเวเตสังมายาวิณหสาอคูวะจันิกาสถามายาเวนทุเวนทุวิภูจาิยตสหจันทโนกรมะเสถโถจากินุมันโทนิพุตจ่าปานโทโอ จัลลฉันโคนาภัสสารจุภิโมทามนาธิกาบุงพิ้งทางสมิติจรังนาคุณนภัสสานาคาเวสาราสหตันชกกากรรมภระสัตะระอาคูปยาคาสหิยาติพิยามุนาทัตตะถาสอาคูนาคายยสสิโนเอราวัโนมหาโคเอราวัโนมหาโคสอบปะคาสมิติงวันางเยนาคาราชสภาษาหารติทิพาธิชาปักขิวสุนตจารคุณแหยศาสเตวนมาชปตราจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตานาคาราชานะมาสิสุปนาตโตเขียนนาคาสิพุทโธสัลหะหิวจาหิวโปภยนตานาคาสุปนนาสารมากังสุพุทธทางชี้เตาชิดหัดเถนะสมุ อิทิมโตยะสัสสิงโนการะกขันสามหาพิสมาอะสุราธารเวคสาวิปจิติตสุจิติปะตหันโทนโมจีสหัสตันจะพภริพุตนังสัพเพโรจนามะกาสันนะฮิโตพาลิงเสนางราหูพัทมุปะขมุงสามายโทธนิพัทันเตพิคุลังสัมมิติงวะนังอาโปจ่าเทวปัทพิจ่าเตชวายุตระถังขมุงวนนัวโรณาเทวสโมตยัสสาสหะเมตากะรุณาไกกะอาคูเทวยะสัสสิโนท้าเศเตทัสทากกายสเพนะนะตานิเนอิทิมโตยะสุจิตมันโตวนะตโยยะสัสสิโหนหมดทัณหาพิการมงพิคุลังสั เวนะทูจัตเทวาสอาลิจัตสมาจัตวิเยะมจัตสุปริสัทเทวจัตวะคูปรชิตาสุรียสุปริสัทเทวสุริยมะคูปรชิตานาคัตานิปรกิตตวะอาคูมนทวะราหะเกาวะสุนงวะสบโศเสธโสปะขับปุริทัตโตทัตเสตเตทตชากยาสภเนะต่นิโนอิทีมันโตสุติมันโตวันนั้นโตยะสัสสินโหนมทามนาภิกขะมุงพิคกทังสามติงว่านังอาถาคูสหาูเทวชลามัคคิสิกาดอว่าอริตะกาจ่ารสาจ่าบูมาบุพ มงพีคุ <cas> รงสมิติงว่านังสมนามหาสมนามนุสามานุสุตตมาคีตถาปสิกาอาคูอาคูมโนปสิกาอาคูรโยเทวายะจรตตวสินประคามหาปราคาอาคูเทวยะสินทัสเสตทัสสะกายาสเพนะต่นอิทีมันโตชุติมันโตวันนโตยะสินมธรรมนาพิการมงพีคุรสมิติงว่านางสกากะรุมหาอรุนาอาคูคณะสาสหอุทาตหะปโมคาอาคูเทวายะนาสัธามตาหาราชามิสกาสยสิโนทัศนียะอาคาปัชโนโยทิสาพิวัสติทัสเส ตัสิตายามากาธา,าก,กาจายยะสิโนะสัมพิตะการ,รามาเซธาชติณมัจาสวานิมรตินโนอาคูอาตะคูปร,ราณิม,มิตาทัสเศเตทัสทา,สากายาสภเพนนะต่นี่หน่อยอีกที่มันโตชุติมันโตว,วันนว่ตัยะสสิโนะธรรมะอภิกรรมงพิคุณังสัมณีติงวะหนัง สัสเศธเทวนิกายาสเพนนะตอนนี would would power and power and ้นนามณเยนะอาคันฉงเยจันเยสัตสิสาสหปวุชิตชติมัคคีรังอคาตินนะนะมณสวรสดิเขมขมาคาตานนะนะจันทกว่าอาสิตาสีตังโสภธรรมะจัมราตโตจ่าปุตตายิมมตโตสหสังนังกุมารเตโสจ่าสปขาสัมมิติงนังสหสภระมะโรกานังมหาภระมาริตติตติอุปปันโนชติมันตพิสมักกายโยสัสสิโสทเสตธาอิสระอาคูปันเจกวาสติโนเตสันจามัสโตอาคาหาริโตปาริวุริโตมะเตจัาสเพออิกันเตสินเทเทวเสภภรมะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะก คาราเคนะพันธามาทงโกสมาตาปาริวาริถมาวมุจิตตโกจีนางอิติตาธามาเซโนกัรนาฮาเซนะอาเปสายิปารินเนดตระมาหัจะสะรังกาตะวานะเพราะยาถาปุสโกโมีคนทันได้ตัวเสวิชุโกตตาหาสอบจุธาวะเตสังโกทออเซงว่าเสตันจสศพังอภิยยะวะาขีตะวานะจะคุมมาตาโตมันตัวยึดตาสาวะเกสาเนนาเตมาและเสนาอภิยันตาตเตวิชนะพิกข่าโว เตยจ่าตาปมกังงสุตวะพุสานางวีตะราคินิปะกามงเนีสั่งรมันปิยะชายยงสพเพวิชิตสั่งขามาพยาติตายะสินงโมเทหิ สาวกาเตชเนสุตตติสิเบตบวสุมังคะรังสุตังอเสวนาจะารพลังปันทิทานังจะเสวนาปูชาจะปูชนียังเอตามังคตมังปฏิรูปเทศวสาวจะบุเพจักกตังยุตตาอัตตะสัมมาปันทิจะเอตามังคตมังพาหูสันตจะตสิปัญจะวินณยอจักสุขิโตสุภาสิตาจายาวะจัเอตามังคตมังมาตาปีตุอุปัฏฐานนางปุตตะจาราสสังฆะโหอนาคูราจกรรมตาเอตามังคตมังทานังจะธรรมะจริยาจะยาตะการนัจะสังฆะโหอนาวชากามานิเอตามังคตมังอารติวติปะปามัชฌะปนาจะสัญญโมอัป าโธจะทำเมสุตเอตามังโุตมังคารวจันนิวโตจะสันตุรตถิจะกตัญยุตาการเรนะธรรมะสาวนาเอตามังคุตมังขันตีจัสรวจะสตาสมานัณจะทัสนังการเรนะธรรมะสักะชะเอตามังโุตมังตาโปจะพระมัจจรีนจะอริยสัจจานัทสนังนิพพานสัจจิกิริยจะเอตามังโุตมัง พุทธัสสโรกากรรมเหตุอิตังยถากรรมปฏิอสกกวิชังเขมังเอตามังหรตมังเอตาธิสานิเกลวนะสัพพันธะปรามัชิตะสพันธะโสทินขันสันติอังเตสังมหาราุตมังยี่สิบสองบทสวดรัตนปริยังกิจจิวิทังอิทวะหูนังวะสัเกสุวะยังนางปณีตังนะโมสัมังตัตถิตถาคตนะอิทังปีผู้เทระนางปณีตังเอเตนะสเจนะโสทิหตุขะยังวินะขามะมะตังปณีตังยะทัสคาสักยมุนิสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมาธิกิจจิอิทพิธรรมเมนะนางปณีตังเอเตนะสเจนะโสทิ ยำพุทธเศสเถรปเรวณยิสุจติงสมาธิมานังตัลิกันยมหุสมาธินาตัยนะสมโธวิชติอิทัมปิทัมเมรังปานิตังอิตนะสจเจนะสุทิโหตุเยปุขระอัฏฐสตังปัสถาสตลิเอตานิยุคานิหุนเตเตทกคินยะสุขัสสาวกาเอเตสุเทนุนิมาพรานิอิทัมปิสังเทระังปานิตังอิตนะสจเจนะสุทิโหตุเยสุปะยุปตามนัสสาทะรานิกายมิโนโคตมัสสาสังหิเตปฏิปตะอมคาวิหิยะหะ อรัตฐามุธานิพุติณีพระมนาอิทัมปิสังเคราะนังปณิตาเอตนะสเจนะโซติโหตุขีนางปุรานางนวันาททีสัมภวังวุลสติยติเกอิสมิงเตคีนาพิซาเอาลหิสัทธานิพันติถิอไรยะถามเตปออิทัมปิสังเคราะนังปณิตาเอตนะสเจนะโซติโหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสังสารอัตเตหเวชิตังเสยโยยะจะยักิธราปะชาอัตถังตาสะโพิสานิตังสัญญาตจาริโนเนวะเทวนะคันทัพโณนมารสหะภมุนาชิตังอปชิตังกยิราตาถารุปัสชะนตุโนสิบสี่บทสวดเกปุตตสูดพัสสิตังมิทางเตนะเพราะตาชานาตาปัสตาอัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสเวนะมะปรมาปรายมะมะอิติกิระยะมะติตักะสัมปทานะมะตักะเหตุมาอัน นะยะคขะเห็นมาอากาปริวิตาเกนะมาที่ตาที่นิชานะขันติยามาพระเผ่าดูปตายามาสะมะโนโนคาวโยถาตุเมเหอัตนาวัชชาเนยถาอีเมธามอกุสราอีเมธามาสัพวะซาอีเมธามาวิญญูข้าใหตาอีเมธามาสมัตราสมาธินะอหิทยะสุขายะสังวัตติอัถโตุเมเหปะสาเหยะธายะถาตุเมเหอัตนาวัชชาชาเะยธาอีเมธามกุสราอีเมธามาอนาวชาอีเมธามวิญญูปัสสาอีเมธามาสมัตราสมาธินะอหิทยะสุขายะสังวัตติอัถโตุเมเหอุปสัมปชาณะวิเหยะธาติ สิบห้าบสตอุปนิยสุตอุปนิยติชิวตมัมมายายงชารุปะนิตสะนะสันติตานาเอตังพระเลงปะระเนเปขามาโนบุญญาณนกายิรธาสุขาว,วะนาฮิ อุปนิยติชุตตมาปามายังช้าุปาณิตาสานสันติตานาเอตังพระนามนัะเนยเปขามาโนโรกานมิสังปะชะเฉหิสันติเปโขโยทากายยนะสัญญะโมวาจายะอุทาเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกะโรติบุญยังธรรมโอหวิรคติธรรมจาริงธรรมโอสุจินโนโสมมาสุขามาวหาติเอสานิสังโสธรรมิสุจินเนนะทุกขัติงขันธิติธรรมจารีสัพเพสังคาราอินสติยะถาปัญญาปสติอัถานิสติทุเขสามโคสุทิยาสัพเพสังคาราทุกขัติยะถาปัญญาปัสติอัถานิ เอสามโคสุสทธิยาสัพเพธรรมานาตาติยะทาปัญญาปัสสติอัานิเนตติทุกเขเอสามโคสุทธิยา สิบหกบวชสุอปันนักการชาโดอปันนักการฐานะเมเกสุติยังอหุตะกิกาเอตตทัญญายะเมธวิตังคันเหยะอปันนักกางพระหุเวสังยันติพระพาตานิวะนันนิจะอารามารุขาเจตายานิมนุสสาพระยะตาชิตาในตังโขสังเขียนมาในตังสมุตตมังในตังสำลักมัคมาสพะทุขะปมุจติโยจ่าพุทธันจ่าธรรมันจ่าสังขันจ่าสังขะโตจัตตาริอริยะสจานิสัมมาปัญญาญาปัสสติทุขังทุขะสัมมุปะหังทุขะสัจจะอติกรมังอริยันอริยันจะทักขิกังทุขูปะสมาขามีนง เอ <Es> ตังโโหสังเอตังสมุตตังมังเอตังสมุตตังมังเอตังสันลมาขมาสภะทุขาปาม, sed, ม like theater, like ุจติสิบเจ็ดบทสวดบทสวดพระเทพรัตนคัถาอตีตังนานะวะคามอนัป <cznie> ติแขกานคตังยะทิตตามอธิตมังบาตังอานคตังปัจจุบันัญจะโยตามังตะถาตะถาวัสติอสังหิระสังวังตังวิธารมนุกพลุกหิเยอัจฉวะกิจจามตะังโกชัญญามังสุเว นนฮีโนสังฆารันเนะมหาเสนามัจนาเอวังวิหาริมาตปิงอโหรตะมาตันทิตังตังเวพระเทกรโตติสันโตอจิคเตมุนิติบุคคลไม่ควรถึงสิ่งที่ลงไปแล้วไม่ควรางสิ่งที่ไม่มาถึงสิ่งใดลงไปแล้วสิ่งหนึ่งก็ไปอนไรไปแล้วและสิ่งที่ไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึงก็บุคคลไดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่ก็ง่ายไม่คอนแคนทำได้บุคคลนั้นเพิ่งเจริญทาง่งนึ่ให้ผุโปรงเถิดเพิ่งทาความเสื่ในวันแรกใครเลือดจมความตายในวันพุ่งเพราะว่าเขาผัดเปลี่ยนกรรมจนแล้วา่ผู้มรายิชนแล สิ 18, บแปดบ่ส่วนพี่นภาปัญจเวขาปะธะชราธรรมมงคพิษชรานติโตพยาทิพยธรรมมงคพิพยาทิงอะไรติโตมณธรรมมงคพิษมนานิติโตสัพเพหิเมปิยหิมนาพิหินภพวินาภกรรมสกุลหิกรรมทายโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสตระโนยังกรรมังการฤทธิ์ในกัลยานังวะปลากังวัสสะทายาโทภวิสังมีเอวังอัมหิทิพิณังปัญจวิคีตัมพัง เรามีความแก่ไปธรรมดาจะรู้ความแก่ไปไม่ได้เรามีความเจ็บไข้ไปธรรมดาจะรูความเจ็บไข้ไปไม่ได้เรามีความตายไปธรรมดาจะรู้ความตายไปไม่ได้เราจะเราไ่้ต่างๆเราจะ้อดผ้าของรักของเจริญใจเทาไหทั้งปวงเรามีการไม่ของตนเองมีการพุ่งให้ผลมีการไม่ไการเกิดมีการผู้ติดตามมีการที่เพิ่งอาศัยเราทําการอเนว่าเป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราจะได้ผลการนั้นสืบไปเราทั้งหลายคงไม่จะได้อย่างนี้ทุกวันเถิด สิบก้าบทสวดเทวตาอุโยชนคถาทุกขะปตาจันทร์ทุกขะพญาปตาจันทร์พญาสกกะปตาจันทรสกกะโหตุสัพเพปิปิเนโรเอตาวตาจะอามิเนสัมประธางบุญญะสัมประธางสัพเพเทวานุโมทตุสัพพะสภัตติสิริยาทานลังทานตุสัทธยาสิรังทานตุสัต t ะ a าภาวะนภิตาโหตุขันชังตุเทวตาคาธาสัพเพพุทธาพระราตปจจการตะยังพระราหานัจะเตชนะละขังพนิสัพโสยี่สิบบทสวดเทวตาปนิธานคาถายาเทวา ยาเทวตาสันติวิหารวสิเนทุเปคาริโมถึงคาเลตหิงคาหิงตาธรรมะทานเนนาพระตุปชิตาสอถึงกาโรนเตถาวิหารมัรมะเทเรเทราจามัชตานวกาจัพิคาวสารามิกาธานปติวัสากาคามาจะเทสานิามาจะอิสราสปานาปูตาสุขิตาภาวนตุเตชราผู้ชายเยปิจอาถสัภาวาสังเสถชาตาอาถาวะปัปติกานิยานิการธรรมะวังปฏิจเต สัพเพปีทุกขัสสะก,การลนตัวสังขยังถาตัวจีรังสตังธรรม,มโมธรรมธราจัปปุคาราสังโคโหตัวสามาโควะอัฏฐา,ย,าะะยะจะหิฏยะจอัมเหระขตสุสัพพัทธรรมโมสัพเพปีธรรมะจันนิโนวุทิงสัมปานุเนยามะธรรมเอมรย่ปะเวคิเต ยี่สิบเอ็ดบทสวดสภพปฏิฐานคาถาบุญยสิธานิกตัตาสยานันยานิกตาเมนิเตสันจะพาทีนโหตโตสตานันตาปามานาการเยปิยาคุณวันตาจะมาแห่งมตาปิตาทะโยทิตาถาเมจาไปยะทิตาถาวาอันเยมัชะตเวริโนสตาตีสันติโลกสมิงเตภูมาจตุโยนิกาปันเจกาตุโลการาสังสารตาภาวะภาเวทยาตังเยปฏิตาทมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจีมังนะปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณต้นพุ่มที่ส่วนแห่งบุูที่ข้าพเจ้าทำในบัดนี้และแห่งบูททั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าทำแล้วคือชัว์เหล่าใดเป็นผู้มีคนมีดาและบิดามาข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นและสัตว์เหลายอื่นที่เป็นกลางและและมีเวก็ได้อยู่ในโลกเกิดในภู่มสามก็เนื่อสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพรมน้อยและพบใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบไว้สมบูรณ์ของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุทานเองเถิดก็สัตรย์เหล่านนั้ มะยาธินานะบุญญาณนะันุโมธนาเหตุนาสะเพสัตาสะทาโหงตุอะวรสุขะชีวิโนเขมปะปัทันจัปปนตุเตชะสัสิกิตังสุภาเพราะเหตุคุณอมุนทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แลเหอสท์ทั้งหมดนี่นมีเวนอยู่ไปสุขเสมอเถิดและจะถึงอนาคเสมเถิดขอความหวังอดีตของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอน <ITA> ุภาพแห่งสัจจะอาหารอนุภาพแห่งความเพียรและนี้สองแห่งบูชาพระรัตรีด้วยการใส่บทสวดมนต์พระสูตรพระปริและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสันต์จงเกิดมีข้าพเจ้าขอพระเจ้าทั้งปวงทั้งสิ้นขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกทางธรรมขอถวยเทพเทวทั้งหลายปบดอนุธารในการใส่บทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุนาแล้วปบดอนุพรในแก่ข้าพเจ้าขอบคุณข้าพเจ้าทูกมงคลพระกิ่งพันลิบิณานโดยทีิสมเด็จพระยาสังวรวันประวันวิเวหันตลอดจงคุณขนหลวงกวนที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่่่าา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 านนนมมแลลละะะะจจสสรรรรรรร้้งงใอออคคตขขเเปปีียยดดวพพิัถกกษศุทธ บุญกุศลของข้าพเจ้ามาถกัจจันสมบุญเจริญนาน้อมถวายบูชาธรรมะวิชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงถึงวิชาสังสมบุญเจริญนาทุกท่านขอจตุพรสันนิษฐานปวงพนจากความรู้จัทั้งสิ้นประสบความสำเร็จทัที่การงานชนะต่ออุปสรรคประมณฐานสมบูรณ์ทางสมบัติบริสมบัติมีดวงตาแห่งธรรมทำได้วิปัสสนากรรมมาถึงเกิดปัญญาและเจริญด้วยเจตพิธีชั้งสี่อายุวัฒนสุขพลังเทินขอน้าบุญกับพ่อคอจะเสถียรทนเถิดสาธุพิภพประกันดังขอโทษนะครับสวัสดีค่ะ